ยอมรับเลยว่าเป็นคนที่นอนดึกด้วยแล้วก็ทำงานตลอดเลยค่ะ ก็เลยต้องหาตัวช่วยด้วย ก็คือจะเป็นตัวนี้เลยมิราอิค่ะ เป็นคอลลาเจนที่พอเวลาทานแล้วเนี่ยทานง่ายมาก แล้วก็มีสารสกัดจากแซลมอนด้วย ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่หายากมากๆ และยังมีในส่วนของที่เป็นเบอร์รี่ด้วย ก็คือช่วยบำรุงร่างกายด้วยนะคะ ให้รู้สึกว่าร่างกายของเราเนี่ยไม่อ่อนเพลียจนเกินไป แล้วก็ช่วยซ่อมแซมด้วยให้รู้สึกว่าดูอ่อนวัยด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราบอกเลยว่าทานง่ายมาก นี่ก็คือเตรียมน้ำสะอาดมานะคะ พร้อมกับตัว คอลลาเจนของเขานั่นเอง ราคาย่อมเยาวมากด้วยค่ะ รู้สึกว่าสบายกระเป๋าด้วย แล้วก็พอเวลารับประทานเนี่ย ทานง่ายๆ แล้วน้ำมันจะค่อยๆเปลี่ยนสีค่ะ ก็คือเป็นผงสีชมพูนั่นเอง ไม่ต้องกลัวนะคะ อันนี้เนี่ยรับรองว่าทานแล้วไม่คาวแน่นอน อันนี้เราไม่ส่งเสริมการขายนะ คือเราพูดกันตรงๆเลยว่าเนี่ย คือเราอะทานเป็นประจำ แล้วก็รู้สึกว่าของมันดีจริง ก็เลยเอามาบอกกัน คนกันง่ายๆเลยค่ะ แล้วก็กินกับน้ำเย็น ประมาณ100 มิลลิลิตรมั้งหรือไม่ก็ประมาณแก้วหนึ่งเงี้ยค่ะ แล้วก็รสชาติดีด้วย ไม่ต้องกลัวเลย ว่าจะเฮ้ยทานยากทานไม่ได้หรือเปล่า อร่อยมากด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ แนะนำเลยกับมิราอิ อร่อยมาก ดีด้วย ดีต่อสุขภาพด้วย แล้วก็ช่วยบำรุงผิวพรรณสาวๆของเราด้วยนะคะ ให้แบบว่าหน้าสดใสเปล่งปลั่งดูอ่อนวัย รสชาติดีมีประโยชน์ราคาย่อมเยาวจัดเต็มกันไปเลย เพราะฉะนั้น อย่าพลาด ฝากไว้ด้วยกับมิราอิค่ะ ไปแล้ว เดี๋ยวต้องไปจกแล้วแหละ ไม่กวนดีกว่าหนีแล้วทุก